วมันอันติให้
เออ นั่นดิ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวตาหน้า เดี๋ยวไม่ใจจะตานี้นี่แหละ ไม่ใจรักเท่าไหร่ละ โอเค จะเล่นอะไรก็ได้ที่แบบ support ทีม เออ มาเล่นอะไรกันดี โอ้โห เด็กไทยหัวใจ offense อีกแล้วเหรอ อะไรดีวะตานี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยระดับสูงชิบหาย
มาดีว่าบ้าง ลองดีว่าบ้าง โอ้โห น้ำมูกเราเริ่มกลับมานะฮะ หลังจากที่แพ้มาหนึ่งตา สองตา ใช่ไหมวะ ใช่อ๋อมา
ไม่มีพวกกากๆแล้วจังหวะนี้
I play to win.
จริง หลังจากตอนแรก ๆ ที่เกมเปิดมากูยังจำได้เลย ไม่มีใครดัน payload สักคนแม่งไปวิ่งคิวกันใหญ่ ตอนนี้นี่แบบเป็นงานเป็นการขึ้น
เลย
Only if I could get yours too.
ไหนไหนไหนดู ดิ ดูดิ
I love your new album.
ดูดิ อะไรเปลี่ยนบ้างวะ
กบ
พอเปลี่ยนเป็นพี่กบนี่อะไรเปลี่ยนบ้าง
ไม่มี
เอ้าโถ่เอ้ย
Round one.
ไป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 
เป็นกบเหมือนเดิม
capture capture นี้ดีว่าอาจจะไม่เหมาะก็ได้นะ แต่ลองดูกัน แต่ว่ามันมีวิธีเล่นอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยลายฮาร์ด
มาโอ้โห แทงสามแทงสองตัว
ลายฮาร์ดสองตัว
แทงสองตัวไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยตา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 ย
ตาย
โอ้ย โดนโดน ฮุกอย่างนี้ก็ได้เหรอ ฮุกอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ย ตายตายตายหลบ โอ้ย ไม่ไหวว่ะ
Ejecting.
เออ ตายตายตาย โอ้โห โอ้โห ทำไมหลังๆนี่เจอแต่ทีมอะไรอย่างนี้วะ ดูดิ
ลายฮาร์ดสามว่ะ เอาตัวแก้ทางลายฮาร์ดมาด่วนเลยเฮ้
อีบ้าเอ้ย
다 시 한 판 해보 자
ยรถฮอกพูดผิด
Roadhog ตัวไหนแก้ทาง
고.
Roadhog แล้วทำไมหลังๆนี่เจออะไรอย่างนี้บ่อยเลยวะ ตั้งแต่ตาเมื่อกี้แล้วดีว่าสามตัว ตานี้ Roadhog สามตัว มันมาจากประเทศเดียวกันหรือไงวะไอ้พวกนี้
โอ้ยถอยแล้วบุกไม่ได้
เออตายตายตายบุกไม่ขึ้นเลยเนี่ยอ่ะปืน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 
ถ้ามึงยังเล่น offense เตรียมแพ้ได้เลย
เออ ใช่ ต้อง offense หน่อย โอ้โห
แพ้แน่นอนกูบอกเลย Roadhog สามตัวมึงไม่รอดหรอกเล่น offense อ่ะ
เอ อตาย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 
Time to raise my APM.
เออ
เออลายฮาร์ดยังดีกว่าไอ้เหี้ย
เออ มา มา
เข้าไปขวดแม่
มา
Defense matrix
งเลย
มา
activated.
มา มา
ไม่ก็เล่น
อือ
Roadhog สู้แม่งเลย
โอ้ตาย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 หนีก่อน โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้ตายตายสาม
ตายตายตายจะตายแล้ว พี่จะตายแล้วน้อง โอ้พี่จะตายแล้วน้อง
Nerf this.
โอ้ เอาไปเอาไปเอาไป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 โอ้ยโดนสองตัวว่ะ
แล้วมึงไปสู้กันตรงไหนวะเนี่ย
ก็ยังได้
Nerf this.
ฮัลโหล
โอ้โหตานี้ต้องเอา damage หนักๆแล้วว่ะ กูต้องเล่นจังละ
It's a perfect day for some mayhem.
โอ้โห
Reaper มากันใหญ่แล้วจ้า
มากันใหญ่บอกเลย จุดนี้ มาเดี๋ยวช่วยสแตมเดี๋ยวช่วยสแตมกันเลยทีเดียว อือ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 ไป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 
ยังไงจ๊ะ
อืม
ยังไงจ๊ะ
อืมอืม bomb for you bomb for you
ยังไงจ๊ะ เอายึดได้เฉย
ไปเลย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 นี่แหละจัง
มันจะฮุกกู
จังนี่แหละจังนี่แหละ
มันจะฮุกกู
จังนี่แหละจังนี่แหละจังนี่แหละ จังนี่แหละช่วยได้
เฮ้ยไอ้ Reaper ได้ผลว่ะ
มันเจอเกลือจะโดย อย่าออกจากจุดเลยทีเดียว จังตัวบางว่ะ
จัดติดจัดติด
โอ้ย อ้อ ต้องจังอย่างเดียวแล้วตอนนี้กูเอ้าโดนด้วยขอบคุณโดนใครไม่รู้ไปแล้ว
จังซี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว It's a perfect guy โอ้ตาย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  เฮ้ยระวังระวังอยู่ด้านบนอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน อืม ตายโอ๊ยกูเนี่ยตายเองชิบหายจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วหิวหน่อย หิวกูหน่อย
ทำอะไรกับฟาร่าได้มั่งวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหลบโอ้ ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายกูตายกูตายกูโอ้ยหาที่อันตีไม่ได้เลยฟาร่าคุมฟ้า โอ้โห มากันเป็นคอมโบ ฟาร่าคุมท้องฟ้า หลบไม่ได้เลย
Get rid of me that easily.
First round loss.
1-0เลย
เอากูเปิดอะไรของกู
โอ้
ไอ้เหี้ยไม่เล่นได้ไหมตาเนี่ย
ทำไมวะ ตายตาย
ไอ้เหี้ยเล่นไปก็แพ้
มึงรู้ได้ไง เดี๋ยวเปลี่ยนสวิตช์
เนี่ยเดี๋ยวมันก็เล่น Roadhog เว้ยมึงเชื่อกู
เดี๋ยวมึงโอเค
Roadhog 3 ตัวเดี๋ยวก็แพ้ไอ้เหี้ย
ทำไมเจอแต่แมทเกรียนๆวะ เกรียนเดอะแมทหรือยังไงช่วงนี้
All systems checked out. Ready for combat maneuvers.
โอ้ยเกรียนเดอะแมท
กูไม่อยากเล่นลูซิโอเลยเนี่ย
มาโอ้ยมีเกนจิว่ะ
Enemies detected.
มีเกนนั่นไงนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวนะ
เอาไม่รู้กูเข้าจุดแล้ว มาแล้วนั่นไงเรียบร้อยกู
เฮ้ยเจ้าโอ้ย โอ้ยทำไม
เนี่ยไอ้เหี้ยเราเจอทีมเดิมเลยไอ้เหี้ยเลตี้แมน
เออ จริงเหรอ มันมีกันอยู่แค่นี้หรือไงวะกูอยากรู้จริงๆเลย
เนี่ยเลตี้แมน เนี่ย Roadhog โอ้ยไอ้เหี้ยทีมเราฆ่าได้
ตายไปหนึ่งเออ นั่นแหละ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 เฮ้ยเซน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 อยู่เซนอยู่
Damn.
เซนอยู่เซนอยู่เซนอยู่
เซนหลุย โอ้ยไอ้เหี้ยออกไป
เออจะ ไป เออกูมีจัสติกแล้วกูมีจัสติก
Barrage ready.
โอ้โหมากันใหญ่ไอ้สัส
เออ ตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วกูจัสติกเลนฟอร์มโอ้ยโอ้โห
เอาเมื่อกี้ผลักไม่ทัน
reload พอดีไอ้บ้า โอ้ไม่ไหวว่ะ แทงแม่งเยอะไป โอ้ย
ทางที่ดีเราควรย้ายทีมมาอยู่ทีมนู้น
My team needs.
ไอเลซี่แมนแม่งก็เล่นเป็น Roadhog ทำไมเจอมันบ่อยจังวะเมื่อกี้ก็แบบเจอแล้วรอบหนึ่ง
เฮ้ยเมื่อกี้กูหน้าผลัก
เออไปเลยไปเลยพี่
ตายคนเดียว
โอ้ยตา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 ยเกือบไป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 คือจะเปื่อโอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนี้โอ้ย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 
โอ้ยบัตชันต้องมาบัตชันต้องมา
รอดได้ไงวะ รอดได้ไงวะ รอดได้ไง ยึดยึดยึดเลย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  ยึดเลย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 โอ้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 เกือบไปกู ตูมไปซะมึง
ไอ้เลซี่แมนแม่งเล่นเก่ง
เออเออ ไปไปไปนี่โอ้ยตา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 ยริวจินอีกแล้วเหรอโอ้ย
โอ้ยกูตายแน่กูตายแน่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยจับตัว โอ้ยตุ้มตุ้มกูเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยโอ้ย ตาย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 กูตายกูตายกูตุ้มตุ้ม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีก่อน หาวิธีก่อน โอ้ยตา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 ย ตูมไปหนึ่งตัว ไปแล้วตัวหนึ่งโอ้ยตายตายโดนกับดักหิวกูหน่อยเออตาย
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอยู่แม่งหลบอยู่ในห้องนะ
หลบกันอยู่ในห้องหมดเลยพอยึดจุดได้อะ โอ้ยตายตายตาย โอ้
I will not fail again.
ย โคตรเก่ง เลือกตัวซ้ำยังไม่พอยังเก่งด้วยนะ
Overtime.
โอ้ยจัสติกกูมาแล้ว
My ultimate is ready.
วิ่งจุดหน่อยวิ่งจุดหน่อยสักคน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 โอ้
โอ้ยเข้าไม่ได้กูบอกเลย
ย เออ ทีมแม่งโคตรเกรียนโอ้กูจัสติกแม่งเลยตรงนี้เลยโอ้ย โอ้
ไอ้เหี้ยสามตัวที่ไม่ใช่แท้งนะแม่งสบายเลย
ย
แม่งรอแบบเก็บอันติอย่างเดียวไอ้เหี้ย
เบื่อเลย เออ โอ้ย ดูดิดูสิ่งที่พวกเจ้าทำ โอ้ย ตายตายตายเลย
ทีมเราได้เฉย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยออกหมดเลยแล้วเราก็ยังอยู่
เออออกมา กูออกมา
เรายังอยู่เว้ยแล้วเราก็เจอแม่งอีกเว้ย
กูออกดีกว่า
กูว่าฝั่งนู้นแม่งมาด้วยกันแน่นอน
ไม่เอาออกแล้วแม่งเกรียนเกิน ลาก่อยเจอกันแมตช์หน้า